คันเร่งมันเป็น 100%นะครับผม ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม AutheXD นะครับผม วันนี้เรากันในเกม Roblox ไม่ได้เล่น Roblox นานเลยนะครับผมเล่นแต่ว่า Simulator อินโดนีเซียนะฮะ วันนี้เรามากับ map train นะครับผมก็คือแปลเป็นไทยว่า map รถไฟนั่นแหละนะครับผม ซึ่ง map นี้เนี่ยก็จะเป็น map เกี่ยวกับการขับรถไฟนั่นเองนะครับผม ซึ่งวิธีการไปขับรถไฟนั้นง่ายๆมากเลยครับ เพียงคุณนั้นกดไปที่รถไฟตรงนี้ แล้วมันจะบอกว่าคุณต้องการจะไปที่ไหนจริงแล้วนี่คือเป็น คนอังกฤษคนอะไรไม่รู้สร้างนะครับผม แต่ว่าไม่ใช่คนไทยนะครับผมแค่ภาษามันเป็นภาษาไทยเท่านั้นนะครับผม ซึ่งอย่าคิดว่าคนไทยสร้างนะครับผมไม่ใช่นะฮะตอนก่อนหน้านี้คือมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ก็เอาใหม่ครับผม ในเมื่อคุณกดตรงนี้แล้วให้คุณกดไปที่ไอ้สีแดงตรงนี้นะครับผมคำว่า drive แล้วมันจะพาคุณไปที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดปล่อยรถไฟนะครับผม ซึ่ง ถ้าเราใช้รถไฟขบวนนี้เนี่ยไอ้ขบวนที่เป็นสองโมกี้เนี่ย มันจะไม่มีการเสีย Robux นะครับผม แต่ว่า ถ้าเป็นขบวนอื่นเนี่ยมันจะเสีย Robux นะครับผม ซึ่งมันจะเป็น game pass นั่นเองนะครับผม แต่ว่าผมซื้อ game pass มาหนึ่งอันละ นะครับผม นี่ผมได้เป็นขบวนสีฟ้านะครับผมไอ้ขบวนที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้ก็จะเป็นแบบขบวนแบบมีสี่โมกี้นะครับผมมาตรฐาน+1นะครับผมเดี๋ยวเราออกรถกันเลย ซึ่งวิธีการออกรถนะครับผมคุณต้องกดไอ้ตรงนี้รัวๆนะครับผมให้คันเร่งมันเป็น 100%นะครับผมแล้วอย่างนั้นความเร็วรถมันก็จะใกล้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ที่บีบแตรนะครับผม นี่ที่เปิดปิดประตูแต่ว่า ถ้าคุณยังไม่ได้เทียบกับชานชาลาเนี่ย ประตูมันจะเปิดไม่ได้นะครับผมต้องเทียบกับชานชาลารถไฟก่อน ส่วนตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า อันนี้เนี่ยที่เขาเขียนว่า steer นั่นแหละนะครับ อันนั้นคือการสับเปลี่ยนรางนะครับผม คือถ้าคุณจะไปไหน คือถ้าคุณจะไปทางไหนเนี่ย คุณก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลย อย่างเช่นคุณจะไปทางขวา คุณก็กดที่ขวานะครับผม นะฮะ ซึ่งถ้าคุณกดกระโดดตรงนี้เนี่ยไอเนี่ยกระโดด รถไฟมันก็จะหายไปด้วยนะครับผมถ้าคุณกดโดดออกจากรถไฟ ครับผม ก็คือคุณต้องไปขับรถไฟใหม่นั่นเองนะ ซึ่ง แบบนี้ผมเคยเล่นหลายครั้งแล้วนะครับผม นะฮะ นี่บอกเลยว่ากว่าจะได้มาเล่น Roblox อีกครั้งนี่คือนานเลยนะ <laughs> ไปเล่นนาน เลย เล่นแต่ Bus Simulator ช่วงนี้ มาเกมแนวอื่นบ้างนะฮะ อย่าติดกับ Bus Simulator Indonesia เยอะเกินไป เดี๋ยวคุณจะเป็นโรค โรคอะไรไม่รู้นะฮะโรคติดเกม Bus Simulator <laughs> นะฮะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวไปทาง เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีที่สับเปลี่ยนรางนะครับผมซึ่ง ผมจะมาทางซ้ายนะครับผม ทางขวามันจะทำให้ ออกนอกชานชาลานะครับผมซึ่งสถานีหน้าต่อไปเนี่ยก็คือสถานี city นะครับผมก็คือสถานีเมืองนั่นแหละ นะฮะ ไปกันเลย เร็วเลี้ยวโค้งแบบ BTS ชัดๆ ผมรู้สึกว่ามันเลี้ยวโค้งคล้ายๆกับ BTS นะรถไฟฟ้า BTS อะนะไม่รู้เพราะอะไร แต่ช่างมันเถอะโอ้มีคนจีนเลย <laughs> คนจีนหรือว่าคนญี่ปุ่นวะ ตัวอักษรทำไมรู้สึกว่าเหมือนญี่ปุ่น น่าจะญี่ปุ่นมั้ง นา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 ว่าไงตัวขบวนกาก2โมกี้กูมี4โมกี้ฮ่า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  ถ้าคุณเห็นไอ้พวกที่มันใช้รถไฟที่มี2โมกี้เนี่ยอันนั้นคือเรารู้ได้เลยว่าเขาไม่มี Robux แต่เรานั้นเหรอ มี Robux ครับผมแต่ว่าตอนแรกผมมี10 Robux ผมก็เลยเอามาซื้อคันนี้5โลจนนี้ผมก็เหลือ5 Robux นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วผมสามารถซื้อขบวนนี้ได้2ขบวนฮะ นี่รถไฟ ขบวนที่ 2,903 โอ้โหสงสัยมีคนใช้ขบวนนี้เยอะ ก็เลย 2,903 ตอนนี้เราใกล้ถึงสถานีแรกของเราแล้วนะครับผมก็คือสถานีซิตี้เรากำลังจะเทียบเข้าชานชาลานะฮะ รถไฟกำลังจะเทียบเข้าชานชาลา รถไฟกำลังจะเข้าสถานี ทำเสียงประกาศสุด epic ตรงข้างหน้านี้ก็จะมีของนะครับผมเดี๋ยวผมขอ อาจจะ Oh no Oh my god ทุกคน มันแกล้งผม มันแกล้งผม ผมรู้เลยทุกคนเคยเป็นอย่างนี้กับทุกแบบนะฮะผมก็เคยเป็น no มันสุดยอดจริงๆเลยทุกคน ยอดจริงๆเลยผมต้องไปขับรถไฟใหม่ ว้าว ว้าวต้องขับรถไฟใหม่ทุกคนว้าว ว้าว เสียงประกาศ <laughs> เสียงประกาศสุดอีพิก เปิดประตู แล้วตอนนี้ผมก็เจอรถไฟสวนอีกแล้ว เนี่ย ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ปิดประตูแล้วไป ไปเลย ไอ้รถไฟมันจะไปได้ยังเนี่ย เฮ้ย ไอ้รถไฟขบวนนี้มันจะไปได้ยังเนี่ย ฮะ เออ ไปสักที เอาขบวน